อิติปิโสภควา
อิติปิโสภะคะวา
เออ ต้องท่องอิติปิโสกันอ่ะพร้อม อิติปิโสภควา
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
วิชา
วิชา
จรณะสัมปันโน
จรณะสัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลกวิทู
โลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตรา
ตโร
ตโล
ปุริสธรรม
ปุริตะสัม
มะสารถิ
มะสารถิ
สัทธาเทวะ
สัทธาเทว
มนุสสานัง
มนุสารัง
พุทโธภควาติ
พุทโธภควาติ
สาธุ สวากขาโต
สวากขาโต
ภควตาธัมโม
ภควตาธัมโม
สันทิติโก
สันทิสิโก
อะกาลิโก
ปา ปะปะตั้งนาฬิกากี่โมง
ได้เดี๋ยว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 ค่อยตั้ง อะกาลิโก
อะกาลิโก
เอหิปัสสิโก
เอหิปัสสิโก
โอปะนะยิโก
โอปะนะยิโก
ปัจจตังเว
ปัจจตังเว
ทิตัพโพ
ทิตัพโพ
วินยูหิติ
วินยูหิติ
อ่ะหนูลองนั่งลง บทสุดท้ายแล้วลองพนมมือ สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
อุชุปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
สามีจัปปินะ
จิปฏิปันโน
จิปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ยะทิทัง
ยะทิทัง
จัตตาริ
ตาลิ
ปุริสะ
ปุริสะ
ยุคานิ
ยุคานิ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
ปุริสะ
ปุริสะ
ปุคคลา
ปุคลา
เอสะ
เอสะ
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อาหุเนยโย นี่จะจบแล้ว อีกสามคำเอง
แล้วเมื่อ
อาหุเนยโย
อาหุนโย
ลองพนมมือสิ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กดน้ำ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ ต่อ ต่อจากเนี้ย ปาหุเนยโย
ปาหุนโย
ทักขิเนยโย
ทักขินโย
อัญชลี
อัญชลี
กะละนีโย
กะละนิโย
อนุตตรัง
อนุตตรัง
บุญญเขตัง
ปุลเขตัง
โลกัสสติ
โลกัสสติ
สาธุ โอเค